มีตัวช่วยนะคะ อาจจะเป็นดัมเบลเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาขึ้นใช่ไหมคะเอียงอย่างที่บอก นะ ก็ได้ นี่ก็คือบริหาร แขน นะอย่างนี้ใช่ไหมไบเซ็ป ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันค่ะไม่ต้องใช้อันใหญ่นะคะดัมเบลเนี่ยเล็กๆพอ เดี๋ยวไม่ไหว ไว้เรา กล้ามเนื้อแขนแข็งแรงแล้วก็เพิ่มขนาดเอา ได้หมดค่ะ อันนี้ก็ มาให้ดูนะคะวิธีลงก็ไม่ไม่ยากนะคะ นอกจากร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะคะนิดเดียว ป้าจะมีตัวช่วยตัวนี้ บางคนก็บอกว่าป้าเวอร์หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ตัวอูมิเนี่ยมันมีงานวิจัยทางการแพทย์ที่อเมริกาบอกว่าเหนื่อย สารฟูคอยแดนในอูมิเนี่ยช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะคะแล้วก็งานวิจัยก็ยังบอกด้วยว่ามันจะมี ตัวแอนติบอดีตัวหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับตัวที่อยู่ในน้ำนมแม่หลังคลอดบุตรเพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน คือก็ไม่ได้บอกให้เชื่อนะคะแต่ว่าถ้าคนใกล้ชิดป้าก็ดูเอานะคะ สิบปีละป้าไม่เป็นหวัดเลยนะคะไม่เป็นหวัดเลยมันก็แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่า ไม่เป็นหวัดแล้วเราจะไม่ดูแลป้องกันตัวเองมันก็ไม่ใช่มันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะอย่างน้อยถ้าสมมติว่าเราอยู่ในสภาวะเสี่ยงจริงๆมันก็ช่วย ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ ป้าทานทุกวันค่ะวันไหนถ้าแบบ รู้สึกฟุดฟัดก็จะทานสองซองแต่ปกติก็จะซองเดียว รสชาติทานง่ายค่ะ ก็ วันนี้ก็ลองเทสคลิป แค่นี้ก่อนละกันเพราะเหนื่อยเหมือนกันกว่าจะหาไอ้ตัวไมโครโฟนเจอ ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปสนานนะคะก็ไหนๆก็อยู่ว่างๆเราก็เปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสนะคะมาดูแลสุขภาพกันนะคะ ถ้าทานอาหาร ได้เต็มที่นะคะอาหารหลักได้เต็มที่ก็ไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมแต่ถ้าเราคิดว่าวัยเรา หรือเรามีโรคประจำตัวอย่างนี้บางครั้งอาหารหลักอย่างเดียวเนี่ย มันก็ มันก็สู้ไม่ไหวนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราแบบมีความเสื่อมตามวัยอย่างเงี้ย เราจะกินดีเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ มันต้อง ดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิม ก็เหมือนกับได้บอกว่าเมื่อก่อนที่ป้าทำงานเรื่องของบริหารค่าจ้างค่าตอบแทน บางคนจะบอกว่าเออเราทำงานดีเหมือนปีที่แล้วเนี่ยทำไมหัวหน้าถึงประเมินเรา ไม่ดีอย่างเงี้ยเท่าปีที่แล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่ากว่าจะผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยเรามีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำดีขึ้นกว่าเดิม ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ วันนี้ป้าก็จบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ป้าจะลองดูคลิปหน้าแล้วมาคุยกัน สวัสดีค่ะ